ครับ <coughs> ครับ สวัสดีครับ จากช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ เรามาพบเจอกันอีกแล้วครับ พี่น้องนักสะสมนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับนำเสนอเหรียญ1บาท นะครับเหรียญ1บาท ที่มีราคาแล้วนะครับ ที่มีราคาเล่นกันแล้วนะครับ ตอนนี้ เหรียญ1บาทรัชกาลที่9พระเศียรเล็กนะครับ มีราคาเล่นหากันแล้วนะครับ แต่เราต้องมาดูกันนะครับ มีราคาเล่นหากันยังไงนะครับ มีอะไรพิเศษยังไงนะครับ แล้วก็ปีอะไรนะครับ มาดูกัน นะครับ อย่างเหรียญที่1นะครับ เหรียญที่1นะครับ เหรียญบาทรัชกาลที่9นะครับ พระเศียรเล็กนะครับ มาดูปีพศกันก่อนนะครับ พระเศียรเล็กนะครับ ดูปีพศกันก่อน นะครับปี33นะครับปี33มีราคาแล้วนะครับเหรียญนี้มีราคาแล้ว มีราคายังไงนะครับ มาดูกัน นะครับ มีราคายังไงเดี๋ยวนะครับ มาดูกันครับ ก็คือพระ พักซ้อนครับ พระพักซ้อนอีกหนึ่งเหรียญนะครับปี33นะครับ ของ ปี33นะครับของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญ1บาทพระเศียรเล็กนะครับ เห็นไหมครับ พระพักซ้อนนะครับตั้งแต่ คางนะครับตั้งแต่คางไปจนถึงจมูกนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตง่ายๆตรงริมฝีปากนะครับกับคางนะครับ ปี33นะครับเหรียญนี้ รัชกาลที่9ครับ เรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญ พระเศียรเล็กเช่นกันนะครับ พระพักซ้อนนะครับ เห็นไหมครับ ที่คางเห็นไหมครับที่คาง ชัดเจนนะครับ ไปถึงจมูกนะครับ มีราคาแล้วนะครับเหรียญอย่างนี้นะครับมีราคาแล้ว มีราคาแล้วนะครับพระพักซ้อนนะครับ ครับก่อนจะใช้กันนะครับก่อนจะซื้อจับจ่ายใช้กันนะครับ ควรพลิกดูก่อนนะครับ อาจจะเป็นเหรียญชนิดนี้ก็ได้นะครับมีราคาแล้วนะครับ มีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับ10 เท่านะครับ อย่างสภาพเหรียญนี้นะครับซื้อเข้ามา100 บาทนะครับ สภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับ เหรียญ1 บาท นะครับรัชกาลที่9พระเศียรเล็กนะครับ พระพักตร์ซ้อนนะครับ ครับ2เหรียญนี้ซื้อเข้ามาเหรียญละ100 บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งาน ครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ สภาพเหรียญไม่สวยนะครับเหรียญไม่สวย มาดูปีพศนะครับปีพศอะไรนะครับพระพักตร์ซ้อนในวันนี้ ปี33นะครับปี33ทั้ง2เหรียญ นะครับ ปี33ทั้ง2เหรียญ สภาพผ่านการใช้งานแล้ว เล่นหากันอยู่ ก็พอมีราคาแล้วนะครับอย่างเหรียญ2เหรียญนี่ผมซื้อเข้ามาเหรียญละ100 บาทนะครับ เหรียญละ100 บาท พระพักตร์ซ้อนนะครับมาดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้ากันเห็นไหมครับ ตั้งแต่ริมฝีปากท่านนะครับยัน จรดถึง คางนะครับ มีภาพซ้อนขึ้นมานะครับ นี่เกิดจากการผลิตนะครับจากโรงกษาปณ์นะครับผิดพลาดจากการผลิต ครับมาดูเหรียญที่2นะครับ ปี33เช่นกันนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ภาพผ่านการใช้งานเช่นกันนะครับ พระพักตร์ซ้อนเห็นไหมครับ พระพักตร์ซ้อนถ้าสภาพสวยๆนะครับ UNC ไม่ผ่านการใช้งานก็เล่นหากันอยู่ประมาณ300 บาทนะครับ300ถึง500แล้วแต่ตกลงกันนะครับ พระพักตร์ซ้อน ครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับช่องใหม่นะครับ ฝากพี่น้องนักสะสมมือใหม่มือเก่านะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เหรียญ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญ1 บาทพระเศียรเล็กนะครับอย่างนี้เรียกพระเศียรเล็กนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ช่องใหม่นะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปลงให้ พี่น้องนักสะสมได้ ดูกันต่อไปนะครับ เหรียญ1 บาทวันนี้มานำเสนอเหรียญ1 บาทนะครับ เหรียญ1 บาทพระเศียรเล็กรัชกาลที่9นะครับ ชนิด เหรียญตลกนะครับ ชนิดเหรียญตลก ตลกยังไงนะครับ ก็คือ พระพักตร์ท่านนะครับ ซ้อนนะครับ พระพักตร์ซ้อนนะครับ มาดูกันอีกทีนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ นะฮะตั้งแต่จมูกนะฮะ ริมฝีปากนะครับ จรดคางนะครับ1 เหรียญนะครับเหรียญที่2ครับ นะครับ เช่นกันครับ เล่นหากันแล้วนะครับเหรียญชนิดนี้นะครับ เรียกว่าเหรียญตลกหรือเหรียญ error coin นะครับ ในหมู่นักสะสมนะครับ เล่นหากันแล้วนะครับ สภาพ สวยๆไม่ผ่านการใช้งานเป็นเหรียญ UNC นะครับ ก็เล่นหากัน ถึง 300 ถึง 500 บาทนะครับ อย่างเหรียญนี้ก็ 100 บาทนะครับผมซื้อเข้ามานะครับต่อ1เหรียญ ได้มา2เหรียญนะครับใหม่ๆครับ อย่างเมื่อวานก็นำเสนอไปแล้วนะครับ นำเสนอไป1เหรียญเหมือนกัน4เหรียญนะครับ4เหรียญประเภทเดียวกันครับประเภทพระพักตร์นะพระพักตร์ซ้อน อันนั้นปี36นะครับผมได้มา4เหรียญ อันนี้ปี33นะครับวันนี้ปี33ได้มา2เหรียญนะครับ ทาง FC ได้ส่งมานะครับส่งมา ขายกันนะครับ อันนี้ผมซื้อเข้ามาเหรียญละ100นะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับสภาพไม่สวย ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องธนะพัฒน์ ชาแนลช่องใหม่นะครับ ครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องนักสะสมได้ชมกันนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ครับเหรียญวันนี้ก็เสนอเหรียญ พระพักตร์ซ้อนเช่นกันนะครับเหรียญตลก ผิดพลาดจากการผลิตจากโรงกษาปณ์นะครับ หรือว่าเรียกกันว่าเหรียญ Error Coin นะครับ ครับ ปี33นะครับทั้ง2เหรียญ ปี33นะครับทั้งสองเหรียญนะครับ ถ้าสภาพสวยๆก็เล่นหากันแล้วนะครับ300 ถึง 500 บาทสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เป็นเหรียญ UNC นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วจะนำ คลิปใหม่ๆเหรียญใหม่ๆเหรียญแปลกๆมานำเสนอกันอีกนะครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้ก็ ขอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ